สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยูเลิศประเสริฐศรีครับอ้าวทำไมไม่เก็บขากล้องกันดีอะ
รับรับรับ
ทำไมไม่เก็บขากล้องกันดีอะ
รับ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 
ทำไมไม่เก็บขากล้องกันดีอะ เอาไลฟ์สดอยู่เหรอดาว TikTok เหรอเนี่ย สรุปยังไงครับ คุณจะลาออกจากมือกลองมาเป็นดาว TikTok แล้วเหรอครับ
ผมลืมพัดลมไว้ที่หลังเวที
เอายังอ่ะ
กำลังจะไปเอานี่
เอาดิ
ขับรถไปเลยแล้ว
เดี๋ยวเก็บของก่อน ตกลงคุณจะมาเป็นดาว TikTok แล้วเหรอครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมารับก็ได้
นี่นะฮะวิถีมือกลองสาวน้อยนะฮะ ก็ หน้าที่หลักคือ ตีกลองหน้าที่รองคือเป็นดาว TikTok นะครับ ก็ต้องให้การสนับสนุนนะฮะ ทำดีไม่ต้องอายใคร เนี่ย แล้วก็ไปเอาขามาให้อ๋อ ลืมไป
เพราะว่า สนิทกันครับผมจังบอกกันนี่สิเลย เดี๋ยวจะกลับมาหาพ่อเรา ขอไปเอาพัดลมก่อน
ระวังรถด้วย
ลูกโป่งผู้ใดนี่
โอ้ยนอลูกโป่งจะทิ้งไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าทิ้งเป็นเรื่องเลยลูกโป่งเนี่ย
บางทางเดินผมว่ะ เขาเปิดประตูแล้วด้วยเนาะ ครับสวัสดีครับน่ารักจังขอบคุณครับอากาศร้อนบ่ครับ
เปิดแล้ว หนาวหนาวถามพี่ใช่ไหม
บอกว่าถือครับทั้งร้อนทั้งหนาวครับ
ตะลุงบอกใครถามใครถามพี่ถามใครเนี่ย
FC
อ๋อนึกว่าถามพี่
อยากได้ลูกโป่งลอยของน้องฮักแพงครับผมน้องฮักแพงให้ มาให้พี่ออดมาครับแล้วพี่ออดก็เอาไว้ทั้งรถครับแล้วมันก็ นั่นแหละครับ
ฮกอย่างเงี้ยแหละมันก็ลกอย่างเงี้ยแหละ
เป็นเก็บไว้ทั้งรถครับ ไม่ไง ตามลายจะได้
อืม
เบิ้งรถนะ
อืม
เบิ้งในรถหน่อยไหม
อืม เดี๋ยวไปดูก่อนมีครัวมีอะไรกินไหม เราจะได้ฝากท้องที่ครัวไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวต้องไปจอดรถอยู่ครัวก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยรถใหญ่
วะ หลุม นะ
รถ ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวไปหา
ถามแม่หน่อยว่า
อ่า
ถามแม่หน่อยว่ามวนบ่เมื่อคืนนี่ ได้ยางไปเอาพัดลม
เดี๋ยวพอ
ทักทายน้องเต๋า
จอด
สวัสดีครับผมพี่ตีกลองเหรอครับอ๋อไม่ใช่ครับผมเป็นคนวอยครับจะไปเก็บไปที่นะครับเนี่ยครับ ผมเป็นมือกลองนะครับ
นี่อ่ะไปสำรวจเรตติ้งหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงในบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วก็จากน้องๆแดนเซอร์จะกดขยะเป็นกองๆไว้เพื่อความสะดวกในการเก็บนะฮะนี่ เรามาดูสิ เป็นไงบ้างเมื่อคืนซอดแจ้งไหมครับ ซอดแจ้งไหม
ยังไม่ได้นอน2 คืนเลยค่ะ
ยังไม่นอนเลย แจ้งเซ็ตก็มาล้างจานเลย
หันแต่เทียบผัดเกิดมานี่ล่ะ
สมชื่อไหม
สมชื่อ
สมกันรอคอย1 ปี
จ้าสมพอละคอย1
1 ปีเต็ม
ปี ปีใกล้ปีมาแรกๆปีนั่นกับว่าท่านได้ถึงปีนี้ปีนี้แบบครบชุดได้
สเดอร์เตอร์อย่างเดียวเลย
อันใดก็สร้างบอสให้แสงสี แล้วก็ใส่สุดใส่หยังใส่หยังมันสิงามมันสิครบแบบพอดีอย่างขนาดแห้ง
เสียอย่างเดียวเนาะเสียอะไรรู้แม่ไม่เลิก8 โมงเช้า
โอ้ยนั่นน่ะคันเลิกแปลงมันเข้าไปว่าแต่มาสิได้สันจังหัน แต่ว่าเรียนใส่หันบ่ได้เขาเมียเฮียนเลย
เออ
ก็มาล้างถ้วยล้างซาบกับสิมาเฮ็ดใส่จังหันจะเฮ็ดให้เพิ่นโอ้ย
ประทับใจเนาะประทับใจ
ม่วนหลายม่วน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 คักม่วนนี่ยังเงินยังจะสิได้หลายได้หลายดีแท้ผู้บ่ได้ก็เดี๋ยวต้นหลายเนาะเฮาก็แจ
เสียดายปี อื
กหลายจะเป็นแค่ว่าสักหน่อยเอาเงินให้
ม เออ
บ้านผู้ใดก็ได้เพิ่นแบ่งกันบ่ล่ะ
เอออะไรนะครับ
เพิ่นแบ่งกันบ่เพิ่นได้ไปแต่ใส่
อืม
โอ้ของใครของมันโอ้ย
ใช่ ก็
ผู้บ่ได้
บางวันก็ใครได้เยอะก็แบ่งให้อาจารย์นักดนตรีคนอยู่เบื้องหลังเป็นบางครั้ง
โอ้ยเป็นตาไห้นักดนตรีอยู่ดอกเนาะ นักแสดงมันหลายแบ่งกัน
บางทีพระเอกนางเอกเขาก็แบ่งให้เวลาเขาได้เยอะ
เป็นตาเด็ดต้นอันพวกเพิ่นพอน
ๆอืม
อันเพิ่นมาได้พวกคนกับมีแห่งมีแต่ผู้งามๆแหมเฮาเงินมันสิได้มาแต่ไสหลายกว่าปานนั้นกัน
อืม เอาเอาแค่กำลังใจหนาหันก็พอแล้ว
แม่นเป็นตะมวนตลอดมวนตลอดจะเป็นหนาหันกับเป็นตะเด่นดีเอาโลดสีมันมวนแห้งแหม
ไม่แล้ว เอออันนี้ล้างจานเสร็จก็ไปนอนแล้วเนี่ย
ว้าย จะว่าเว้าอยู่ว่าถามผู้หนึ่งว่าด่าให้อันพวกแม่ไปนำแม่แม่สิไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดอันพวกอะไรตัวเพิ่น
<laughs>
เบิดเปียกดอกให้ไปนำแน่ว่ามีการเดือดเนี่ยเว้าหลาย
กลัว กลัวแต่จะไม่ไปทำครัวอย่างเดียวกลัวกลัวจะไปเต้นอย่างเดียวเต้นหนาห้านอย่างเดียว
เย้ย ผัด72 ปีล่ะเอ้ยมาคัดเต้นหน้าห้านจะเทียถามหมู่เพิ่น
เนี่ย
เมื่อนี่ละวะ ใส่จะแจ้งเดียวแจ้งโคโลตี มาอยากไอ้หาลูกหลานบ้านนี้หลานก็แห้งมาไม่อันภาพไปเห็นเงินก็ไปจับมือเขาอีก
เออนี่มียังพัดหน่อไม้ยังเนี่ย แม่ครัวพัดหน่อไม้ยังเมื่อวานนี้พัดหน่อไม้อร่อยมาก <laughs> จะได้กินไหมเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยโอ้ยสงสัยต้องให้ คอนวอยได้กินกัน
บ้านนี้บ่แม่นหมอลำมวนขึ้นหอดหมอลำไหนบ้านนี้เมียหมอลำเมียก็ดีตาขึ้นหอด
เห็น เห็นว่าปีไหนมาเลยแถวนี้ปีไหนมาเลยแถวนี้ไม่ใช่เนี่ย
สิไปแถวใดล่ะบ้านปีสิมา โอ้นี่เลยของค่อยอาจารย์พระผู้อันสมัย
ฝาก
เพิ่นขึ้นไปแล้ว
แม่ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เปิดวงวันที่31 สิงหาเด้อถ้าดีก็จ้างเด้อ
จ้า
วงสองวงสองครับ
เพิ่น สาขาออกคือร้านค้า
ใช่ เวทีเล็กนิดเดียวเล็กกว่าวงใหญ่นิดเดียวแสงสีเสียงเท่ากับวงใหญ่
อ๋
ราคาถูกกว่า
อันเว้าว่านี้เว้าเบิ่งแน่น่ะอันผู้เพิ่นเป็นนั่นน่ะเป็นเจ้าของนั่นเพิ่นอยู่บ้านใดสายศรีสะเกษทางนี้บ้านใด
น้องอุ้งอิงเหรอ
อันนี่ล่ะบ่อันผู้เพิ่นเป็นเจ้าอัน
เจ้าของอยู่มหาสารคาม
โอ้มหาสารคาม
ใช่บ้านแพงโกสุมพิสัย
โอ้บ้านแพง
ใช่บ้านแพงหมอลำเพลิน
โอ้ยก็อยาก เออกะสาวน้อยเพชรแพงอยู่อุ๋งอิงเฮาก็ว่าอยู่ภายเฮาอยู่อยากฮู้ต้น
เขาว่า
สังกัดเพิ่นน่ะ
ลูกสาวอุ๋งอิงเป็นคนศรีสะเกษ
เออนั่นน่ะเออคนอุ๋งอิงนี่สิฮู้อยู่
ลูกสาวเขาก็บอกว่าบ้านอุ๋งอิงเนี่ยเป็นสาวน้อยสาขาสอง บ้านอุ๋งอิงเนี่ยที่อยู่ศรีสะเกษอ่ะ
โอ้สาวน้อยสาขาสอง
เขาพูดกันว่าเขาแบบตั้งฉายาว่าบ้านอุ๋งอิงสาวน้อยสาขาสอง
อ๋ อ เออเฮ็ดจังไดก็ได้ดอกค่ะมันนั่งแล้ว เออล่ะเว้ยม่วนได้พวกแม่บ่ได้มี
ลา อย่ารับมวนไหนเว้ยเบิ่งเตียวแม่เศร้า
นี่อันนี้มือกลองนะนี่แม่นี่มือกลองเนี่ยยันแจ้งเลยเนี่ยแม่เห็นไหม
อยู่อย่างสูงสิเห็นหยังเดียวหาใส่กะเดียวหาอยู่
อันพวกแม่นั่นน่ะเบิ่งเตียวว่าท่านเห็นหยัง
เออ
มาเที่ยงผ่ากันที่หมอเด้อ
เออแม่เดี๋ยวผมไปก่อนเด้อแล้วเจอกันเดี๋ยว
จ้า ถามเขาบ่
ฮะ
บ่ถามเขาบ่
ว้ายเดี๋ยวมีไปอีก280 กิโล
หมอเพีย
280ขอบคุณมากนะครับ
ว่าพญปูเสียได้อยู่ พอญปูนั่นให้แต่แค่
ครับผม
คืนแม่นบ่
โอ้ไห้ไห้ได้ไป
เออแล้วให้ไว้แม่นบ่
เออหมอแม่นบ่ล่ะได้บ่
นี่คนนี้เหรอ
จ้า
คนนี้ตีกลองยังไม่ได้เลยเนี่ยเขาอยู่สูง
ไอ้กูตีก้อนแม่อุ้ย
<laughs> ตีตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเช้าวะเนี่ยเออ อ่ะได้
ขนาดนี้
ครับ
เฮ็ดจังได๋สินอนหลับบ่ได้
<laughs>
โอ้ยนั่นแหละมันนับไปบ่ได้เดียวลูกอ่ะ อันนี้น้อยย่ามองบ่มือน่ะบ่พ้องบ่ วันได้วันนี้
ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ
บัดรุ่นก็จะสิเล่นมวนนะ
ขอบคุณ แม่ <laughs>
ไม่แหกออกนั่นนี่สอดอยู่หั่น
โอ้ยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ประมาณ280
<laughs> ครับแล้วเขากลับแล้วลาก่อนนะครับ
ทางกันครับ
นี่ฮะ นานๆทีผมจะมาถ่ายคลิปแบบนี้นะความอบอุ่นของ พี่น้อง FC หน้าห้างนะครับเจ้าภาพนะฮะพ่อแม่พี่น้องเจ้าภาพ นะฮะก็จะความสุขอย่างนี้นะครับขอบคุณการติดตามนะครับวันนี้กลุ่มปิดออนไลน์นะครับบัตรราคา333 บาทเริ่มจากวันนี้นะครับ2 3 4นะครับมีการแสดงที่อลังการปรับเปลี่ยนสคริปต์โชว์ใหม่พ่อโจน้องอุ๋งอิงนะครับสวัสดีครับทักไปที่เพจสาวน้อยนะจ๊ะสวัสดีครับ